ใจเพื่อนนะ่เหรออ่ตรงนั้นตรงตรงนั้นที่เห็นอยู่นะคะก็เาขากําลังพยายามที่จะดิ้นรนกับเออ่น้ำแล้วก็เรือแคนูนนะไม่ใช่เคนูนนี่คือเซอร์ไวเวอร์นนี่คือเซอร์ไวเวอร์พระพระธิดาพระมเหสีพระพร,ะะราชโอรสพระนงแล้วก็ขนม,มยืนอยู่ตรงนั้นพี่โอค่ะอ่ามาค่ะมาค่ะมาเลย,เลยมาเลยมาเลยทิ้งเลยทิ้ง